นี่แคมุนแลกเหรียญได้สะสมได้ร่มแล้วค่ะ เย้ดีใจด้วยนะคะแคมุน
ร่ม Snoopy เปลี่ยนสีได้
ใช่ จะบอกว่า จริงๆแล้ว
เคมูน
ต้อง
อะ
สะสมได้
ใช้กี่เหรียญนะแคมุน
นะ
กี่เหรียญคะ
199เหรียญบวก1บาทค่ะ
อืม
แล้วทีเนี้ยเหรียญแม่ได้กี่เหรียญรู้ไหมคะเดี๋ยวแม่จะเปิดให้ดูนะได้25เหรียญ
ฮะ
สะสมมาตั้งนานมากเลยได้แค่25เหรียญแล้วมันจะหมดเขตอยู่แล้วจะสิ้นเดือนกรกฎาแล้ว
ก็เลย
ซื้อ
<laughs>
ไม่พลาดไม่ได้จริงๆไม่ได้โกงก็เขามีขายคนที่เขามาขายเขาก็ไม่ได้โกงมาเขาก็ไปแลกมาแล้วเขาเอามาขาย
แคมูลขี้โกงอ่ะ กี่บาทครับ
399 บาท
อืม
คือแบบว่ามันเป็นสนุปปี้น่ารักมากไม่ได้จริงๆถ้าเกิดแม่สะสมไม่ทันน่ะเราก็ไม่ค่อยได้ซื้อของเซเว่นเยอะขนาดนั้นไง อ๋อมีเขียนว่าเซเว่นตรงนี้ด้วยอ่ะกลางเลยค่ะลูก อ่ะกลางค่ะ สวยไหมคะอ่ะอุ้ย
โอ้
โอ้ อ่ะนี่น้องพิมพ์มองดู
อ้าว
สวยไหมคะ
มีรูปสนุปปี้
แม้ว่าไอ้ตรงที่มันเป็นสีชมพูอย่างเงี้ยป๊าเห็นตรงไหนอะคะตรงไหนสีชมพูป๊า
เนี่ยมีหลายตรงค่ะ
เนี่ย
มันจะเป็นสีอะไรคะ
เดี๋ยวเปลี่ยนจะเป็นเปลี่ยนเป็นสีแดงน้องพิมพ์เห็นปะข้างในมันเป็นแดงนะแต่ข้างนอกมันเป็นชมพู
นี่ขอเล่าเลยเนี่ยป้าเคยเล่าใน Small World แล้วอ่ะสมัยก่อนป๊าป๊าเนี่ยต้องนอนผ้าปูที่นอน Snoopy รู้ไหมฮะ ป๊าป๊านอนที่นอนเนี่ยลายสนุปปี้อ่ะ
ตอนพิมพ์ยังไม่เกิด
น่าสงสารไหมล่ะ
ทำไมอ่ะนอนแล้วมีความสุขจะตายค่ะป๊า ว้ายเปียกหรือเปล่าว้าย พอแล้ว
ไหนอ่ะ
ฮะ
ยังไม่เปลี่ยนนะแคมูล
เปียกยังตรงเนี้ยค่ะ
ยัง เปลี่ยนหน่อยเดียวเองต้องเปลี่ยนมากกว่านี้หน่อย
อ้าวจริงเหรอ อ่ะ1 2 3เปียกยัง
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว สีชมพูเปลี่ยนสีแดงแล้วค่ะเย้เปลี่ยนแล้ว
เย้ เดี๋ยวนะออกไม่ได้เปียกหมดเลยป๊าเล่นอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวออกไปห้องน้ำก่อนไหนเปลี่ยนไหมคะ อ๋อเปลี่ยนแล้วนี่ไง
เป็นสีแดงนะมันยังโดนไม่ทั่ว
อ๋อพอเปียกปุ๊บมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงแบบนี้ไงเปลี่ยนเป็นสีฟ้ามีสีหมดเลยนะตรงนี้ก็เป็นสีอาหารเนี่ยสีน้ำตาลนกก็เป็นสีเหลืองเอ้ย
ไม่อยากให้ แล้วดอกมันเด็กจิ๋วว่าเอาอีกดีกว่ามันยังไม่ค่อยทั่ว
พอเปียกหมดแล้วค่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่ะโอเคสรุป
โอเค
สรุปว่าใช้ได้นะ
ว่าประสบความ
ดีใจไหมแคมอน
ดีใจมากชอบคือไม่ได้แม่พลาดไม่ได้จริงๆแม่กลัวว่าเดี๋ยวพอถึงสิ้นเดือนอ่ะแล้วเราไปแลกอ่ะเปียกหมดเลยค่ะแล้วมันบอกว่าหมดหรืออะไรเงี้ยเกิดเขาบอกว่าล่มหมดแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็แย่สิคะ
แย่ถึงขั้นแย่เลยเหรอ โอเค
ทีเนี้ยแม่จะต้องขอขอบคุณน้องๆเพราะว่าที่แม่รู้ว่ามันมีร้านที่ขายแบบเนี้ยคือมีคนที่ดูคลิปเราแล้วเขาหลังไมค์มาบอกว่าแคมุนคะร้านนี้ขายค่ะเท่านี้เท่านี้ส่งมาตั้งหลายร้านให้แม่เลือก
เนาะ
ใช่แล้วร้านเนี้ยเขาขายของพรีเมียมหลายอย่างนะป๊า ของแบบเซเว่นของบิ๊กซีของอะไรมีหมดเลยค่ะอ่ะลาไปก่อนค่ะกับร่ม Snoopy ของแม่
อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์
ลากันในห้องน้ำเนี่ย